เงียบซะที่รักนี้ฉันรักเธอ ไปที่เธอนั้นอย่าคิดเวี่ยงวนความฝันบางฝันยังไม่ได้เจอวงจรบีบคั้นเราต้องบุกฝ่าด้วยมือและกายของเธอและก็ฉัน ไม่มีผู้ใดจะกล้าต้านทานใต้แดนโลกันใครใครจะรักจะมีพลังสู้ทุกอย่างโอ้คนดีมีเพียงเราเท่านั้นฉันรุนจำจังเรื่องบ้าคลั่งไม่มีภัยไรฟาดฟันจะวิ่งเคียงข้างนางฟ้าตกสวรรค์ในเวจีเมื่อเรามีรักอะไรก็ง่ายนะคนดี ฉันสนใจที่เธอพูดมา
เราต้อง
แต่พวกเราต้องการเพื่อนคืนพร้อมนะ ถ้าเป็นเหมือนแสงหัวใจแต่ยังหมื่นมนไม่เห็นหนทางใดเมื่อมีมีใครกับหนทางตรงหน้าไม่มีอาทิตย์ตาใครได้เลยนะแล้วเงียบซะที่รักนี้ฉันรักเธอ ลืมเธอลืมสินะเรานั่นคือใคร แม้มีเหวตะวันตกและมืดเบลอยังเจอกับแสงดาวที่เชื่อใจสองคนสองใจของไปเธอกับฉัน
วิญญาณ
วิญญาณรวบรวมไม่แพ้ไม่พอว่าได้ว่ากันใครได้เจอรักจะมีพลังสู้
อย่างโอ้คนนี้มีเพียงเพียงเราเท่านั้น
ฉันรุนจำจังเรื่องบ้าคลั่งไม่มีภัยไรฟาดฟันจะ
เคียงข้างนางฟ้าตกสวรรค์ในเวจี
เมื่อเรามีรัก
อะไรก็ง่ายนะคนดี
ในโลกกันใครได้เจอรักจะมีพลังสู้ทุกอย่างโอ้คนดีมีเพียงเราเท่านั้นฉันรุนเต็มจันรุงบ้าคลั่งไม่มีภัยไรฟาดฟันจะมีเคียงข้างนางฟ้าตกสวรรค์ในเวที
เมื่อเรามีรัก
อะไรก็ง่ายนะคนดี